สวัสดีครับ วันนี้จะกล่าวต่อไปในบทที่ 1 ตอน 5 ตามที่อริยสงฆ์ในสมัยรัชกาลที่ 1 มีพระสังฆราชและพระราชาคณะทั้งหลาย ทูลถวายพระพรรัชกาลที่ 1 ว่า พระไตรปิฎกนั้นมีพิรุธมาก เรื่องนี้มีความสำคัญกับวิญญาณธาตุของเราทั้งหลาย ทำไมหรือ ก็เพราะว่าการเรียนการสอนที่ผิดๆก็เหมือนการทำบุญไม่ได้บุญ หรือทำบุญได้บาป ตามที่ได้กล่าวมาแล้วในบทที่ 1 ตอน 4 เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ การที่คริสเตียนเชื่อมีศรัทธาในสิ่งผิด ก็พลอยถูกจอมเทพพิพากษาโทษด้วย และเป็นโทษหนักมากกว่าที่ใครๆจะคาดคิดถึง ถ้าจะกล่าวอ้างว่าไม่ทราบไม่รู้นั้น เป็นการแก้ตนที่ไม่เกิดประโยชน์อันใด เหมือนการรับของโจร ก็มีความผิดอยู่ดี เรื่องความเชื่อนั้น พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสสอนไว้แล้วในการมสูตร ไม่ให้เชื่อเรื่องใดๆ จนกว่าจะเห็นว่าเป็นกุศล เป็นประโยชน์ไม่เป็นโทษ ถึงควรนำมาใช้ประพฤติปฏิบัติ พิจารณาง่ายๆว่าการสอนคนผิดๆที่ทำให้เกิดผลเสียเป็นบาปไหม และผู้ที่ถูกสอนนำคำสอนผิดๆสอนกันต่อๆไป ความผิดก็ขยายแผ่กว้างออกไป บาปกรรมก็ขยายใหญ่ขึ้น ตามไปด้วยใช่หรือไม่ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัย โปรดศึกษาจากบทที่แล้วในเรื่องของพระเยซูกับคริสตศาสนา ท่านควรเข้าใจได้ดีขึ้น เรื่องที่จะกล่าวต่อไปนี้ไม่ใช่เพื่อตำหนิ หรือกล่าวโทษใครๆ แต่เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาโดยตรง มิฉะนั้นแล้วอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายก็คงไม่ทูลถวายพระพรรัชกาลที่ 1 เกี่ยวกับพระไตรปิฎกมีพิรุธมาก แต่เพราะพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายเป็นห่วงเป็นใย และมีความปรารถนาดีต่อชาวไทยที่จำเป็นต้องใช้พระไตรปิฎกในเวลาต่อมา จะได้มีความระมัดระวัง ฉะนั้นโปรดได้ช่วยกันวิเคราะห์พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล โปรดอย่าเอาความเชื่อความยึดมั่นถือมั่น มาเป็นแนวทางเพื่อการหาข้อเท็จจริง ก็เพื่อประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ตามที่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจปรารถนาไว้ ไม่เฉพาะเพียงพระไตรปิฎกมีพิรุธมากมาช้านานแล้ว แม้พุทธศักราชไทยก็มีความผิดพลาดไปมาก ซึ่งอาจพิสูจน์ได้ว่า พุทธศักราชไทยเร็วไปถึง 48 ปีจากความเป็นจริง เรามาพิจารณาพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 3 ทีฆนิกายปฏิวัติ ซึ่งเป็นการมาปรากฏของพระเมตไตร โดยขอสรุปดังนี้ เมื่อมนุษย์มีอายุได้ 80,000 ปี แต่เป็นเพราะมนุษย์ไม่อยู่ในศีลธรรม อายุของมนุษย์จึงได้ลดลงโดยบุตรมีอายุลดลงเป็น2เท่าของผู้ให้กำเนิด คือบุตรของมนุษย์ที่มีอายุ 80,000 ปี ก็มีอายุลดลงเหลือ 40,000 ปี บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ 40,000 ปี ก็มีอายุลดลง 20,000 ปี จนถึงสมัยมนุษย์เหล่านี้มีอายุ 10 ปี เด็กหญิงมีอายุ 5 ปี จักสมควรมีสามีได้ แต่เมื่อมนุษย์สร้างกุศลกรรม อายุกลับเพิ่มขึ้น โดยมนุษย์ทั้งหลายที่มีอายุ 10 ปี จักมีอายุเจริญขึ้นถึง 20 ปี และดำเนินไปโดยอายุบุตรจะเพิ่มเป็น2เท่าของผู้ให้กำเนิด จนบุตรของมนุษย์ผู้มีอายุ 20,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 40,000 ปี บุตรของผู้มีอายุ 40,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 80,000 ปี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปี พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตไตรจะเสด็จอุบัติขึ้นบนโลก ถ้าสังเกตจะเห็นว่า บุตรจะมีอายุลดลง2เท่า หรือเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าของผู้ให้กำเนิด ซึ่งสิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร ที่มนุษย์สามารถกำหนดอายุให้ลดลงเป็น2เท่า หรือเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ถ้าเป็นเช่นนี้ อนิจจังที่พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสสอนก็ไม่จริง เพราะมนุษย์สามารถกำหนดเองได้ พระไตรปิฎกมีพิรุธมาก แม้ศีลห้าก็มีพิรุธ ที่จริงแล้ว ตามหลักฐานต่างๆจะเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าโคตมะไม่ได้ตรัสสอนศีลห้า พระพุทธองค์ตรัสสอนเพียงกรรมกิเลสสี่คือเหมือนกับศีลห้า แต่ไม่มีข้อห้า คือไม่มีข้อสุราเข้ามาเกี่ยวข้อง การตู่พระพุทธเจ้าโคตมะว่า ตรัสสอนศีลห้า ถือเป็นความผิดร้ายแรงยิ่ง เป็นเหตุแห่งความเสื่อม เช่น ตามหลักจิตวิทยา เมื่อผู้กระทำผิดได้อย่างหนึ่ง เช่นผิดศีลข้อห้า ก็เป็นการง่าย ที่จะทำผิดข้ออื่นๆได้ ง่ายขึ้นด้วย เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสสอนอริยสาวกให้ออกห่างจากสุรา สรุปจากสิกขารกสูตร ว่า การดื่มสุราเป็นเหตุความประมาท6ประการ คือ เสียทรัพย์หนึ่ง ทะเลาะวิวาทหนึ่ง บ่อเกิดแห่งโรค เกิดภัยอันตรายหนึ่ง เกิดการนินทาหนึ่ง ปัญญาถดถอยหนึ่ง อับอายเสียชื่อเสียงหนึ่ง พระพุทธเจ้าโคตมะทรงเห็นว่าสุราเป็นเรื่องของสังคม เป็นเรื่องของชาวบ้านที่แก้ไขยาก และพระพุทธเจ้าโคตมะเองก็ทรงยินยอมให้แม้พระสงฆ์เจือสุรา เพื่อการรักษาพระสงฆ์ผู้อาพาธได้ ผู้สนใจศึกษาได้จากพระไตรปิฎกเล่มที่5พระวินัยปิฎกเล่มที่5มหาวรรค พระพุทธเจ้าโคตมะทรงทราบเกี่ยวกับสุรานั้น ไม่ใช่แต่ให้โทษเพียงอย่างเดียว สุรามีประโยชน์ถ้าเรารู้จักใช้ไม่ประมาท และมีสติอยู่เสมอ ทางการแพทย์เป็นที่ทราบดีว่าเหล้าองุ่นแดง ช่วยในการรักษาโรคหัวใจได้ และถ้าจะถามว่าการพนัน กับการดื่มสุรา อย่างไหนมีผลเสีย ร้ายแรงกว่ากัน ทำไมพระพุทธองค์ไม่มีศีลห้ามเล่นการพนัน ด้วยเวลาที่ผ่านไป ความผิดเพี้ยนของคำสอนของพระพุทธเจ้า ย่อมเกิดขึ้นได้ สาเหตุเป็นเพราะ มีผู้ตู่ว่า นั่นเป็นคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าโคตมะ ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับฝรั่ง เขาปฏิบัติตนได้ดีตามกฎเกณฑ์ของศาสนาของเขา อย่างน้อยๆในหนึ่งอาทิตย์ เขาต้องไปโบสถ์1 วัน เขาไม่มีกฎเกณฑ์ห้ามดื่มสุรา แต่เขาก็ไม่ได้ดื่มสุรา เท่าที่ศึกษามา เขาจะดื่มสุราในหน้าหนาว ที่อากาศหนาวจริงๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น เพียงหนึ่งแก้วเล็กๆ ที่ไม่ทำให้เขาเมา และเขาก็ไม่ได้ติดสุรา ซึ่งของเรามีกฎเกณฑ์ มีข้อบังคับ ก็เหมือนยิ่งว่าก็ยิ่งยุ พระพุทธเจ้าถึงตรัสไว้ว่า พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนเสื่อมด้วยเหตุ5ประการ ซึ่งสามารถพิสูจน์ความเป็นจริงได้ดังนี้ 1. การเสื่อมการบรรลุมรรคผล 2. การเสื่อมการปฏิบัติธรรมและการเจริญภาวนา 3. การเสื่อมของการศึกษาธรรมและการเข้าถึงพระธรรม 4. การเสื่อมของวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนา 5. การเสื่อมของบุรพาจารย์ เมื่อกล่าวถึงผู้คนในกฤษฎายุค จะมีอริยปัญญา จะรู้จักคิด มีเหตุมีผล ตามที่กล่าวมาแล้ว จอมเทพจะช่วยมนุษย์ สร้างสันติสุขและสันติภาพที่แท้จริงขึ้น ผู้คนจะมีความรู้จริง ปราศจากบาปกรรม ไม่เหมือนผู้คนในสมัยกาลียุค การปรากฏของจอมเทพไม่ใช่เพื่อมาเป็นพระศาสดา หรือมาสอนศาสนาใหม่ ตามที่พระพุทธเจ้าโคตมะตรัสไว้ว่า จอมเทพจะมาจรรโลงพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ให้อยู่ไปจนถึงปีพุทธศักราช 5000 แต่การที่จะให้จอมเทพปรากฏนั้น ทุกพยากรณ์จากศาสนาโลก ดังเช่นตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วในบทที่1ตอน3ที่หญิงชาวสมาริตัน กล่าวกับพระเยซูว่า ฉันรู้ว่าเมสสิอา หรือพระจักรพรรดิ ซึ่งคนทั่วไปเรียกว่าไครสต์นั้น เขาผู้นั้นจะบอกความจริงเราได้หมดทุกอย่าง หรือศาสนาอิสลาม ที่บ่งถึง พระจักรพรรดิจะป้องกันพระองค์เองด้วย ความรู้ที่ไม่มีผู้ใด มีอยู่ ซึ่งลัทธิขงจื๊อ ได้บ่งไว้ว่า ความรู้นั้น มาจากพระองค์เอง ดังนั้น การที่จะให้พระจักรพรรดิแสดงตน และมาช่วยมนุษย์ให้พ้นจากการล้างโลกอธรรม และช่วยมนุษย์สร้างสันติสุขและสันติภาพที่แท้จริงขึ้น ผู้คนทั้งหลายจะต้องพิสูจน์ความจริงเท่านั้น ที่จะทำให้จอมเทพปรากฏขึ้นได้ และสิ่งนี้ย่อมมีความยุติธรรมแก่ทุกๆฝ่าย และ พระจักรพรรดิ จักได้สอนเราทั้งหลายให้มีอริยปัญญา รู้สิ่งใดถูกสิ่งใดผิด เพื่อเป็นรากฐานการสร้างสันติสุขที่แท้จริงขึ้น บนโลกได้ตลอดไป ดังนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นชนชาติใด ภาษาใด ศาสนาไหน จะถูกพิจารณาโทษถึงการไม่ให้ความร่วมมือในการสร้างสันติสุขที่แท้จริงขึ้นบนโลก เพราะตามหลักฐานข้อเท็จจริง จอมเทพเองพยายามไม่ให้เกิดการล้างโลกอาธรรมขึ้น โดยทางสวรรค์ได้แสดงว่าเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติสารพัดทิศ ความแปลกประหลาดที่เป็นไป เป็นไปตามพยากรณ์โลก ซึ่งหมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติ แต่เกิดจากการดลบันดาลขึ้น ซึ่งเรื่องนี้จะกล่าวขยายในบทเรื่องของเหนือธรรมชาติ แต่ผู้คนส่วนมากละเลยความเป็นคนดีจริงๆ และอยู่กันในความประมาท ผู้ที่ได้ยินได้ฟังมีมากที่กล่าวว่าเรื่องพระจักรพรรดิเป็นเรื่องไร้สาระ แถมบางคนยังลบหลู่ไม่ได้คิดถึงว่าผู้กล่าวพุทธทำนายนั้น คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะ ซึ่งพุทธทำนายแต่ละขั้นตอนสามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่าเกิดขึ้นจริง และจอมเทพได้บอกไว้ล่วงหน้ามาแต่โบราณกาลว่า พระองค์จะมาจุติเป็นพระจักรพรรดิ และจอมเทพได้ให้ผู้มีญาณทิพย์ทั้งหลาย ได้เห็นอนาคตการเพื่อนำมาเขียนเป็นพยากรณ์โลกไว้ เพื่อจอมเทพจะได้นำข้อมูลทั้งหมดมาพิสูจน์ความเป็นจริงในปัจจุบัน เพื่อช่วยให้ผู้คนบนโลกสร้างสันติสุขและสันติภาพที่แท้จริงได้ตลอดไป โปรดติดตามภัยพิบัติเหนือธรรมชาติบทที่ 2 ตอน 1 ต่อไป